สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะชวนทุกคนมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะครับผม โดยเฉพาะการเรียนอ่านปรับระดับเลเวลความยากง่ายได้ด้วยนะครับผม tool ตัวนี้เรียกว่า Reading Coach ตัวฟรีนะครับของ Microsoft เพิ่งเปิดให้ใช้นะครับ มาจาก Education Plan นะครับมาก่อนเนาะ ปัจจุบันเปิดให้ผู้ใช้งานทั้งหมดสามารถใช้เรียนภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับ ก่อนจะไปดูกันผมขอฝากช่องอะไรฮะ YouTube ของ TheCITIZEN ไว้ด้วยเป็นคอนเทนต์อัปเดตทุกวันเกี่ยวกับ Microsoft 365 Power Platform Copilot แล้วก็ AI ที่เกี่ยวข้องนะครับ อัปเดตคอนเทนต์ให้ทุกวันนะครับผม แล้วก็มีเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ เป็นคอนเทนต์ top up อื่นๆ เพิ่มเติมจากวิดีโอที่ผมอัปโหลดไปทุกวันด้วยนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่ากับ Reading Coach นะครับ ตัวนี้นะฮะประกาศออกมา ผมเห็นประมาณเดือนที่แล้วเนาะน้องมอชเนาะ Microsoft พอประกาศว่าเฮ้ยมันมีให้ใช้ฟรีแล้วนะก็เห็นสักพักนะ มีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกท่านดูวันนี้นะครับผม ต้องบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นในฝั่งที่ใช้ในกลุ่มของ Education นะครับ พวกมหาลัยโรงเรียนนะครับ ใช้ในการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ช่วยให้คุณสามารถออกเสียงต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะครับการอ่านทั้งประโยคนะครับอ่านเป็นคำอะไรพวกนี้ช่วยคุณได้หมดเลยนะครับ ปัจจุบันมี Home Version คือเป็น Individual Learner แล้วนะครับผมแบบนี้เลยคุณสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะครับผม เข้าไปเองเลยแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ Achievement History ต่างๆ แล้วก็ Passage ต่างๆ ที่คุณสามารถเลือกอ่านได้อย่างเช่นผมจะ create story มาอาจจะอย่างแรกเนาะเลือกเกี่ยวกับอ่านเรื่องราวมา ผมก็เลือกตัวละครผมอยากเป็นแมว ผมอยากอยู่ location ไหนอยากเป็นอื่นๆก็ได้นะ ไม่ใช่แมวอย่างเดียวแฟนซีนะครับ Science Fiction ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอยากเป็นแมว ผมอยากให้แมวอยู่ที่เกาะสมมตินะ ความยากง่ายก็จะเป็นลักษณะที่คุณสามารถเลือกได้เป็นระดับนะครับ ซึ่งพวกนี้เราก็จะมีมันจะมีให้เรา set up ก่อนด้วยนะครับ ก่อนอ่านว่าเฮ้ยรูปแบบของ experience ในการอ่านคุณอยากให้มันเป็นแบบไหน อย่างแรกคือ text ที่คุณเห็นอยู่ปัจจุบันนี้มันใหญ่เล็กพอไหม ถ้าบอกไม่พอคุณก็สามารถปรับได้แบบนี้นะหรือพวกสีต่างๆนะครับผมหรือว่าขนาดฟอนต์ต่างๆ คุณปรับได้หมดนะครับแบบนี้ หรือลายบรรทัดนะครับพูดผิดอยากให้มันsyllable นะครับเป็นมีการเว้นวรรคให้คุณแบบนี้แล้วก็อ่านเป็นคำๆอย่างเงี้ยอย่างถูกต้องคำหรือเปล่าอยากให้เน้น noun verb หรือเปล่าหรือว่า show label ไหมทำได้หมดนะบนนี้นะครับผมแล้วก็อันหลักๆก็คือเฮ้ยอยากให้เป็น timeline focus หรือไม่ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับได้ก่อนที่คุณจะอ่านนะครับแต่คุณอ่านแล้วโอเค สมมติอยากให้เลเวล8ไหมยากไปเอาเลเวล1ก่อนแล้วกัน1จะรอดมันยังไม่รู้เลยก็เลือกเลเวล1ก่อนนะอย่างผมเลือกเลเวล1ก่อน มาเริ่ม 3 2 1 On a sunny day, a curious cat named Max woke up on the beautiful island. Max looked around and saw palm trees and blue waters. He wondered where he was. Suddenly, he heard a sound and followed it. A big crab was trying to steal his lunch. Max had to think fast.
แล้วผมก็หยุด ลองดูที่มันวิเคราะห์ยังไงบ้างนะครับ คุณสามารถกด see result ข้างล่างได้บอกอุ้ย 92% pronunciation ถูก 92% ถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย แบบเนี้ยตรงไหนผิดพลาดเขาก็บอกผมนะ ว่าเฮ้ยผมต้องไป practice อะไรเพิ่มเติม บนนี้ ผมโว้ยงั้นผม practice คุณกด practice word ตรงนี้นะครับ กด practice word ก็จะมีให้คุณเลือก word ที่คุณอยากจะ practice อย่างเช่น อันนี้เขาจะ
When you're ready, press the microphone and read the word out loud.
ขึ้นก่อน โอเค บอกผมพร้อมเมื่อไหร่ผมก็กดตรงนี้แล้วผมก็อ่านไป ถ้าเกิดผมอยากให้มันแสดงตัวอย่างก่อน ผมก็กดตัวนี้
Trees. Trees.
โอเค trees
You're making your brain stronger.
อย่างนี้ผ่าน อย่างผ่าน
Nice work.
โอเค ต่อ sound ต่อดิ
Sound.
sound ดูที่ผ่านไหม โอเค ผ่านนะฮะแต่ผมลองไม่ผ่านบ้างอ่ะ
Palm.
ปาล์มอ้าว ผ่านเว้ย <laughs> อันนี้
Island.
โอเค Island
That's not quite it. Give it another try.
<laughs> เห็นปะ เอาจริงๆคือแบบเฮ้ยวันนี้มันจับได้นะเมื่อกี้จริงๆมันอาจจะใกล้เคียงมากกับผมนะ มันบอกเฮ้ย accent ตัวนี้อาจจะ acceptable นะครับผม Island ไม่เอาเหรอ อีกรอบนึงไหม Island IS land ผิดตรงไหนอ่ะ ไม่ผิดนะ อ่ะ ขอฟังใหม่
Island.
โอเค Iceland
You've almost got it.
ผิดอะไรเมื่อผมไปเติม ice ไงเห็นไหมอ่ะลองใหม่
Keep up the effort, Island.
Island เมื่อกี้ผิดเพราะผมไปพูดแบบ Iceland นะ แบบ ICE นะ Iceland ก็จะผิดมันก็จับได้ถูกไหมอันสุดท้าย cat
Cat.
cat
Great reading.
แม้เสร็จก็บอกว่าเฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณอยากจะอ่านต่ออีกครั้งหนึ่งคุณก็สามารถทำได้เพื่อ improve score คุณนะครับผมหรือคุณไม่เอาละคุณจะไปต่อก็คุณสามารถไปประเจิญภัยต่อในอย่างอื่นของคุณได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ในการ practice นะครับคุณสามารถเลือกความยากง่ายอะไรต่างๆ ได้เองเลยนะก็ตามที่คุณต้องการนะฮะเดี๋ยวผมขอกลับไปที่หน้า Home สักครู่หนึ่งก่อนละกันนะครับมัน create next chapter แล้วอันนี้เดี๋ยวผมไม่เอานะเดี๋ยวผมขอหยุดมันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปหน้า Home นะฮะนิดนึงนะเกี่ยวกับ create story อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะที่มันสามารถปรับระดับความยากง่ายอันนี้แล้วแต่คุณอยากจะปรับแบบไหนนะครับปรับรูปแบบการเห็นตอนที่วิวเนาะอยากให้มันแสดงตัว text ที่ใช้ในการอ่านยังไงอันนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณมีบทสนทนาที่คุณต้องไปนำเสนอพวกนี้สมมติเนี่ยคนทำงานเนาะต้องไปนำเสนอนะครับนักเรียนนักศึกษาต้องไป present หน้าห้อง อยากจะ practice อะไรพวกนั้นน่ะออกมาได้ไหม ก็ได้นะฮะ คุณก็สามารถ add passage ของคุณไปได้ อย่างผมมีเตรียมไว้happiness อะไรคือ happiness นะครับผมก็เตรียมไว้ what is อะไรคือ happiness อย่างเงี้ยผมก็เตรียมไว้ ผมก็สามารถ practice ของผมเองได้เหมือนกัน ผมกด next ไปถูกไหม ผมก็จะเริ่มเลย 3 2 1 Happiness is when you feel really good inside, like when you are playing with your favorite toy or laughing with your friends. ลองดูซิเป็นยังไงบ้าง แหมผมบอกว่าไอ้95ไอ้ก็โอเคนะฮะ จริงๆคือ accuracy ยังมีผิดอยู่บ้าง ให้ไปอะไรนะ ฝึกซ้อมอะไรก็พวกเนี้ย happiness favorite นะครับ really really อะไรพวกเนี้ยก็ไปฝึกมานะครับ คุณสามารถ practice ได้ว่า ความมั่นใจในการออกเสียงของคุณเนี่ย ผมมั่นใจว่าคุณใช้แบบเนี้ยจะค่อนข้างมากเลย สามารถไปลองใช้ได้นะครับผม ซึ่งในตัวนี้นอกจากนั้นก็จะมี passage อื่นๆ คุณสามารถเลือกอ่านได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เลเวลเนาะที่คุณเลือกไป อยากได้ยากๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นแบบก็แล้วแต่คุณนะเขาเป็น passage ที่เขา create ให้นะครับ นอกจากนั้นคุณก็จะมี achievement ที่คุณเก็บเอาไว้ว่าเฮ้ยจากที่เคยผ่านมาทั้งหมดคุณได้ practice ไปแล้วเท่าไหร่ reading ไปแล้วกี่ session นะครับ ความอะไรนะ ความถูกต้องนะฮะ ใกล้เคียงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม correct word per minute เนี่ยประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถดูได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณ achieve แบบไหนมี badge ให้คุณด้วยนะครับผม แล้วก็ดู history ได้ว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะอยาก read again เกี่ยวกับอะไรนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ใช้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็ช่วยคุณออกเสียงต่างๆเนี่ยได้อย่างค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะครับผม แล้วก็คุณจะมีความมั่นใจสูงขึ้นในการอ่านออกเสียงนะครับ หรือการพูด speech หน้าคลาส หน้าห้อง หน้าที่ประชุมเป็นภาษาอังกฤษฝึกซ้อมผ่านตัวนี้ได้เลยก่อนนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ ใครชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมใครไม่ชอบ dislike มาก็ได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกัน เดี๋ยวยังไงมี episode หน้าเนี่ยเรามาคุยเรื่องอื่นกันต่อนะ วันนี้ฝึกซ้อมคุยภาษาอังกฤษกันหน่อยนะครับ เอาไปฝึกซ้อมได้นะครับ coach.microsoft.com นะครับผม แล้วเจอกัน episode หน้า สวัสดีครับ